สวัสดีครับ ผมช่างโจ้ ECI นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาล้างหัวฉีดให้เพื่อนดูกันนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ ก็เป็นกระป๋องโวก FI นะครับ แล้วก็ต่อใส่สายน้ำมัน อันนี้ผมทำชุดปลั๊กนะครับ ขึ้นมาเองนะครับ ก็ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับนี่ แล้วก็ทำสวิตช์กดนะครับ ไว้กดล้างนะครับ โอเคครับ สังเกตที่ปลายหัวฉีดนี้นะครับ ผมจะกดสวิตช์แล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะฉีดออกมาเป็นฝอยละอองแบบนี้นะครับ อย่ากดค้างนานนะครับ เดี๋ยวขดลวดหัวฉีดร้อนนะครับ กดปล่อยกดปล่อยเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็สังเกต เข้ามาใกล้ๆดูตรงนี้ดูตรงปลายนี้นะครับ สังเกตฝอยละอองนะครับ ก็สังเกตดูนะครับว่ามันออกครบทุกรูหรือยังนะครับ ก็มีรูไหนตันไหม อันนี้ที่ผมดูก็ออกครบ6รูแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นฝอยละอองดีอยู่นะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ